สวัสดีค่ะ พบกับ Somma Taro นะคะ เปิดไพ่ทายดวงให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำปักษ์แรกของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง พฤษภาถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ ดวงโดยรวมของท่านคนที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ราชาถือถ้วยสองไม้เท้ามากับเดอะมูนนะ บางทีก็ยังเครียดอยู่ ยังวิตกกังวลอยู่ ขอให้เชื่อมั่นนะคะ การคิดไปก่อน การฟุ้งซ่านเนี่ยมันไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์อันใดกับใครเลย ในทางกลับกันเนี่ยทำให้เครียดปวดหัวและไมเกรนเปล่าๆ ทางออกที่ดีที่สุดของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ในระยะนี้ปักแรกของเดือนพฤษภาคม ขอให้ positive thinking ขอให้คิดบวกนะคะ การงานในระยะนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเอาแน่เอานอนไม่ได้ หรือมีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงาน หรือหลายท่านถูกสั่งพักงานให้ออกจากงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้ท่าน มีแผนสำรองมองหาอาชีพเสริมอาชีพสำรอง อาจจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการทำมาค้าขาย หรือการใช้สื่อโซเชียลออนไลน์ให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ และในส่วนของความรักจะมีเรื่องของวิตกกังวล เพราะว่ามีเกณฑ์ว่าคนมีคู่จะมีเกณฑ์การคบชู้หรือรักซ้อนเข้ามา คนรักจะทำให้ลำบากใจ จะทำให้เราวิตกกังวลฟุ้งซ่าน หรือมันเป็นฟีลที่ว่ามึนๆตึงๆ ไม่รู้สถานการณ์จะไปไหนจะเป็นอย่างไรต่อ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบ ขอให้คุณมองในระยะไกล มองในอนาคตว่าอยู่กับเขาชีวิตเราจะดีขึ้นไหม ถ้าอยู่กับเขาแล้วเราไม่มีชีวิตที่ดี ไม่มีความสุข ไม่มีอนาคตก็ไม่จำเป็นต้องอดทนนะคะ ส่วนใครที่จับปลาสองมือหรือเจ้าชู้มากรักหลายใจ ก็ให้ระมัดระวัง ผลจากการกระทำนั้นจะย้อนมาสู่ตัวท่านเอง มันจะทำให้เราไม่สบายใจและไม่มีความสุขได้เนาะ ส่วนคนโสดในระยะนี้ระวังคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย คนโสดขอให้ตรวจตาดูให้ดีว่าคนที่เข้ามาทำดีด้วยนั้นเนี่ยเขาโสดจริงไหมหรือเข้ามาเพื่อหวังผลอะไรบางอย่างจากเราหรือเปล่า บางท่านมีเกณฑ์ได้พบรักออนไลน์ สื่อโซเชียลเป็นเหตุนำมาให้ได้เจอกัน หรือบางท่านอาจจะพบรักจากแดนไกลหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็เป็นได้ ในเรื่องของการเงินระมัดระวังการถูกหลอก การยืมเงินแล้วไม่ได้คืน หรืออีกกรณีหนึ่งก็คืออาจจะมีเรื่องให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเอกสารทางการเงิน และระมัดระวังรอบคอบโดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องกับเงิน อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการถูกกล่าวหาทางการเงินได้ แต่ถามว่าสถานการณ์โดยรวมทางการเงินดีไหมก็ต้องบอกว่าถ้ามีสติปัญญารอบคอบบริหารจัดการค่าใช้จ่ายและการเงินให้ดี และทางที่ดีอย่างที่บอกไป สัมพันธ์กับเรื่องการงานก็คือการคิดหาแผนสำรอง สร้างรายได้เพิ่มเติมจากงานประจำด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพระวังในเรื่องของเนื้องอกซีสต์และไมเกรนนะคะ ทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงให้ทำบุญ และปล่อยนก ปล่อยปลา หรือปล่อยสัตว์น้ำอะไรก็ได้ตามกำลังศรัทธาที่ท่านมีเนาะ จะปล่อยกุ้ง ปล่อยกบ ปล่อยหอย ปล่อยปลา หรือปล่อยอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์น้ำนะ และคนที่ทำการค้าขายแนะนำให้สักการะบูชาเสด็จพ่อรอห้า หรือแม้แต่คนที่เป็นข้าราชการก็ทำได้เช่นกันนะ วันนี้ส้มมะลาไปก่อน ดวงนี้เป็นดวงโดยรวม ฟังเป็นไกด์ไลน์ ฟังเป็นคำแนะนำได้ ถ้าชอบฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้กับเพื่อนๆนะคะ แชร์กันต่อไปเนาะ สนใจดูดวงส่วนตัว ห้า คำถาม เก้าสิบเก้า บาท เปิดพื้นดวงการเงินการงานความรักสุขภาพและไม่จำกัดคำถาม สองร้อยห้าสิบเก้า บาท สนใจดูดวงติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage Somma Taro ค่ะ สวัสดีค่ะ